สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างไบรท์ตันกับแอสตัน วิลล่า เกมนี้ทีมเยือนแอสตัน วิลล่าบุกเอาชนะได้สบาย เพราะพวกเขามีเกมรุกที่จัดจ้านอันตรายกว่าพอสมควร ด้วยผลงานกำชัย สอง จาก สี่ เกมลีกที่ผ่านมา แบบไม่แพ้ใคร ประกอบกับสถานการณ์ลุ้นท็อปโฟร์ก็ยังไม่แน่นอน ฉะนั้นพวกเขาเอาสุดแน่ สวนทางกับเจ้าถิ่นไบรท์ตัน ที่ซีซั่นนี้น่าจะทรงตัวอยู่แถวกลางตารางแล้ว แถมฟอร์มตลอด หก เกมลีกท้ายก็ไม่ชนะใครเลย และโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ สิบสาม ลูก นอกจากนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของโปรแกรมสุดเหี้ยมที่พวกเขาต้องเตรียมใจรอ มองแล้วน่าจะเสียหลักตั้งแต่นัดนี้เลย แนะนำถือหางเชียร์สิงห์ผงาด ปาดหน้าเค้กไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ